พาลูกค้ามาเบิ่งฮ่องเต้ตัวแรกนะคะ นี่คือตัวทางช่างเพิ่นได้สัมผัสเป็นตัวแรกนะคะ สำหรับฮ่องเต้ ฮ่องเต้ตัวนี้เป็นของอันพี่น้องคนภาคกลางเนาะค่ะ จังหวัดกำแพงเพชร ที่ลาวเอามาเฮ็ดนั่งขับนะคะ อันนี้ลาวก็สิจอดไว้อยู่ท่งนาลาวนะคะ ใช้งานแล้วก็จอดถิ่มไว้นี่ ตัวนี้ใช้งานมาเป็น 10 กว่าปีแล้วพี่น้องนะคะ เพิ่นใช้งานมาเป็น 10 กว่าปีแล้ว บ่ได้มีปัญหาหยังนะคะ เพิ่นจะใส่เป็นเหล็กปล้องอ้อยเส้นน้อยเส้นใหญ่เบิดนะคะ นี่คือตัวแรกที่เฮาได้เห็นนะคะ ได้สัมผัสจริง เพราะว่าบ้านอยู่ติดกันนะคะ เพิ่นเอามาเฮ็ดใช้ เพราะว่าแถวภาคกลางเพิ่นว่ามีแต่นั่งขับ รถไถเดินตามนั่งขับนะคะ ล้อนี่ก็สิเป็นสี่แฉกนะคะ แต่ว่าเพิ่นสิใส่เป็นบูท อันนี้เพลาหมุนได้นะคะ บ่ได้ใส่ลูกปืน อันนี้ใส่บูท เป็นของผู้ออกแบบก็คือลุงเพิ่นมาเอาเมียอยู่ทางเฝ้าไร่นี่ล่ะ เพิ่นออกแบบมาใส่กับนาเพิ่น ที่แรกก็เฮ็ดให้พ่อเฒ่าละนะคะ เฮ็ดให้พ่อเฒ่านั่งขับ จนว่าพ่อเฒ่าตายป๋าพี่น้อง ฮ่องเต้ตัวนี้ยังอยู่คือเก่าอยู่นะคะ สำหรับล้อสี่แฉกจังซี่ พี่น้องกะเบิดกังวลนะคะ ว่าสิแข็งแรงหรือบ่แข็งแรงนะคะ อันนี้เพิ่นก็ใส่มา 10 กว่าปีแล้ว เบิ่งสภาพรถนะคะ ปีนี้ก็หัวแต่แล้วนานะคะ หัวแต่แล้วนา แล้วจอดถิ่มไว้นาเลย เหตุผลของเพิ่นใส่เหล็กฮ่องเต้นี่เขาเจ้าสิ นี่ของเพิ่นสิใส่เป็นเหล็กเส้นน้อยนะคะ ปล้องอ้อยเส้นน้อย เหตุผลที่เพิ่นใส่เหล็กเส้นน้อยนะคะ ที่นั่งนี่ มันก็แข็งดีพี่น้องนี่นะคะ แข็ง แต่ว่าที่สิเฮ็ดฮ่องเต้นี่ ที่เฮ็ดฮ่องเต้นี่ คนออกแบบนี่ สิให้มาเบาเนาะค่ะ แต่ว่าคันนี้ นี่หนักนะคะหนักก็ของอัน เฮาที่เฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้นะคะ เพราะว่าที่นั่งสิเป็นเหล็กเส้นนี่เบิดนะคะนี่ เป็นเหล็กตัน นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้มีน้ำหนักหลายเพิ่นออกแบบฮ่องเต้มานี่เพิ่นสิบ่ให้ น้ำหนักหลายนะคะ เพราะว่ามันจะไปหนักที่รถเฮานะคะ เพิ่นจะเฮ็ดให้มันเบาเพื่อที่จะ เบา แห้งรถ สิได้บ่ลากหนักนะคะแต่ว่าคันนี้นี่ หนักพี่น้องนะคะแต่ว่าเพิ่นก็ยังใส่อยู่ ใส่มาได้ถึงทุกมื้อนี้นะคะ เพิ่นมาอยู่นำเมียเพิ่นก็10 กว่าปีแล้วนะคะ ก็ใส่ตัวนี้ล่ะ สภาพก็ยังดีๆบ่มีหยังสึกหรอนะคะเพราะว่าบ่ได้ไปรับจ้างใส่เนาะพี่น้องมีแต่เฮ็ดนาเจ้าของ นะคะสำหรับรถภาคกลางเพิ่นจะใส่เป็นล้อซี่แฉกนะคะ อันนี้เขาก็เริ่มได้ต้นแบบ จากคันนี้ล่ะพี่น้องคันของเพิ่นนี่ล่ะนะคะ ไปประยุกต์ใส่นะคะ จากเหล็กตันๆทั้งสี่เขาก็ไปเป็นเหล็กกล่องนะคะเพื่อที่จะได้เบา นะคะ จะบ่เอา เหล็กตันมาใส่นะคะตรงโค้งของอันที่นั่งนะคะ เอาไปเป็นเหล็กกล่องนะคะ มันจังบ่หนักนะคะจังบ่แพ้แห้งรถจังบ่ได้บืนหลาย อันนี้ก็เป็นตีนล้อตะขาบนี่แหละพี่น้องเพิ่นมาดัดใส่นะคะ เพราะว่ามันจะหาได้ง่าย ง่ายแบบใดง่ายในที่นี้ก็คือ เพิ่นซื้อรถไถมาเพิ่นก็มีวงล้อตะขาบอยู่แล้วนะคะ อันเฮ็ดสำหรับเฮ็ดใส่เองนะคะแต่ว่า คันเฮ็ดขายก็หายากเนาะซุมื้อนี้เพราะว่า คนเล่นรถไถใหญ่หลายสิหาวงล้อยากอยู่พี่น้อง แต่ว่าตัวนี้นี่น้ำหนักหลายหนักก็ตัวของที่เฮาเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้นะคะ นี่ล่ะเป็นตัวแรกที่ทางสร้างเพิ่นได้เห็นนะคะแล้วก็ได้มา ประยุกต์ใส่เฮ็ดใหม่นะคะเปลี่ยนจาก ที่ใส่เป็นบูทก็มาใส่เป็นลูกปืนแทนนะคะ ลูกปืนตัวหนึ่งก็จนว่าแล้วหน้าเนาะพี่น้องผู้ใดหน้าหลายก็ แล้วหน้าจน มันบ่ได้เปลี่ยนง่ายดอกเนาะค่ะมันก็ซ้ำกันกับผานรถไถผานขี้เมาเฮานี่ล่ะ คือกันล่ะพี่น้อง ลูกปืนพ่วงหนึ่งก็40 บาทนะคะ เปลี่ยนได้ง่ายๆสบายๆนะคะ เพิ่นจะใส่เป็นเส้นเหล็กเบิดนะคะ มันก็เลยหนักคัก สำหรับเหล็กปล้องอ้อยนี่ เวลาเฮาขึ้นนี่ ขึ้นหย่มนะคะ มันสิเป็นสปริงนะคะ เวลาเฮาไถไปไถ ผ่าขี้ตะโลกไปนี่ ล้อตัวนี้มันก็สิ ได้ กดดินได้คักนะคะสิบ่คุกคักค่ะแหม นะคะ ก็พี่น้องคือสิคิดสภาพออกนะคะ เวลามันแล่น ล้อตีนตะขาบนี่มันก็สิ ปักลงดินเลยนะคะ มันสิเฮ็ดให้นิ่ม แล้วก็ตัวนี้นี่ก็นิ่มนะคะเหล็กปล้องอ้อยคือจังลูกค้าหลายๆท่านมาหยุมเบิ่งนะคะ นี่ก็เป็น ฮ่องเต้ตัวแรกที่เฮ็ดให้เฮานะคะ คิดค้น ประยุกต์ นำมาประยุกต์นะคะ เป็น ใส่แบบลูกปืนแทนนะคะ อันนี้เป็นของทางภาคกลางเพิ่นใช้หลายนะคะ เพิ่นก็ได้สูตรมาตั้งแต่ทางบ้านเพิ่นพู้นละ นะคะมาเฮ็ดให้พ่อเฒ่าเลาใช้ อันนี้พ่อเฒ่าตายบ่แม่นได้ 7-8 ปีแล้วบ่พี่น้อง ใช้จนตายป๋านะ <laughs> รับประกันว่าใช้จนตายป๋าแล้วพี่น้องเอ้ยนะคะ สังเกตจากสภาพรถแล้วรถ คือว่าเฮาเห็นแล้ว ว่าล้อ สี่แฉกน่ะมันมีความคงทนมันใช้ได้จริงนะคะแล้วมันก็เบาแฮงเฮา ไปเติมหลายซี่มันก็หนักนะคะเติมหลายซี่เข้าไปหลายแฉกเข้าไปมันก็หนักตื้มกันนะคะ เฮาก็เลยเอามาเป็นว่าล้อสี่แฉก คือเฮาเห็นแล้วว่า ผู้ใช้จริงนะเพิ่นใช้ได้อีหลีนะคะ ใช้ได้อีหลีนะคะบ่ได้มีปัญหาหยัง นะคะ เฮาเห็นว่าเพิ่นใช้ได้จริงๆแล้วเฮาจั่งเฮ็ดขึ้นมาแล้วเฮาก็ไปทดลองใช้กับ นาของเฮาเองนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อไป โทรไปถามหลายๆทุกท่านล่ะค่ะที่ซื้อไปนะคะ พี่น้องเพิ่นกะ พอใจนะคะ แล้วก็บริการหลังการขายนะคะ เวลาเฮาไปส่งตรงใดพี่น้องที่เพิ่นลูกค้าเฮาเพิ่นอยากให้แต้มหันแต้มนี้แน่นะคะ ปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้ให้แน่เฮาก็เฮ็ดให้นะพี่น้อง อันนี้เป็นบริการหลังการขายเวลาเฮาส่งนะคะ อันนี้ก็เป็นที่นาเพิ่น เพิ่นก็ใส่อันฮ่องเต้นี่ล่ะเฮ็ดเพื่อเบาแรงเพิ่นนะคะเฮ็ดผู้เดียวนา8 ไร่นะคะ นี่เราเฮ็ดผู้เดียวนะคะ ก็เบาแฮงเฮาได้ไปหลายเลยล่ะ ทบครึ่งพุ่นละพี่น้องนะคะ จากที่เฮาสิมาย่างนำรถไถนี่โอ้มันบ่ธรรมดานะคะพาขี่ไถนี่เมียขาลาเปงแซงพุ่นเด้ เห็นเพิ่นเฮ็ดคือสิดีซื่อๆเด้แต่เฮายืนเบิ่งซื่อๆนี่ ยืนเบิ่งซื่อๆนี่โอ้ยเมียแทนพี่น้องเอ้ยย่างนำก้นรถนะคะ พ่อเราเมีย เราเมียเราย่างนำก้นรถไถ บัดนี้เฮาก็เลยลองมาเฮ็ดใส่เบิ่งนะคะ ลองมาเฮ็ดใส่เบิ่งว่ามันจะได้ผลจริงบ่ มันก็ได้ผลจริงอีหลีนะคะ นา20 ไร่เฮาเฮ็ดแล้ว เทิงไถนะคะ ไถแล้วก็หว่านแล้วก็มาคาดมันก็บ่ได้มีปัญหาหยังนะคะ มันใช้งานได้อีหลี นะ นี่ละตัวแรกที่จุดประกายความคิดให้เฮาต้องเฮ็ดรถนั่งขับ ที่จะไปใส่ในนาเจ้าของเพื่อเบากำลังของคนเฮานี่ มันเฒ่าไปหน้า บ่แม่นว่าสิหนุ่มไปหน้านะคะ ก็เลยไปทดลองใส่เบิ่งนะคะ มันก็ได้ผลจริงๆ พี่น้องเวลา แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ทางเฮาบ่ทันมีคลิปลงน้ำตมนะคะ เวลาเฮาลงน้ำตมลงคาดลงหยังจั่งซี้ หญ้ามันก็สิบ่มาพันนะคะ มันหลายสีมันก็ ไปต้อนเอาหญ้าเข้ามาเจ้าของคือเก่าแหมสีมันแหม แล้วมันก็เบากำลังรถเฮาเบาไปได้อีกระดับหนึ่งนะคะ มันสิบ่แพ้แฮงรถ แม่นว่าหนักของเต้แล้วมาบืนแอดแอดอยู่พี่น้องบ่ไหวเด้นะคะ <laughs> แต่ไถนารถมันก็พอแฮงแล้วนะคะ อย่าให้มันมาบืนของเต้หนักคักหลายนะคะ เพิ่นก็ใส่อันฮ่องเต้นี่ล่ะเฮ็ดเพื่อเบาแรงเพิ่นนะคะเฮ็ดผู้เดียวนา8 ไร่นะคะ นี่เราเฮ็ดผู้เดียวนะคะ ก็เบาแฮงเฮาได้ไปหลายเลยล่ะ ทบครึ่งพุ่นละพี่น้องนะคะ จากที่เฮาสิมาย่างนำรถไถนี่โอ้มันบ่ธรรมดานะคะพาขี่ไถนี่ เมียขาลาเปงแซงพุ่นเด้ เห็นเพิ่นเฮ็ดคือสิดีซื่อๆเด้แต่เฮายืนเบิ่งซื่อๆนี่ ยืนเบิ่งซื่อๆนี่โอ้ยเมียแทนพี่น้องเอ้ยย่างนำก้นรถนะคะ พ่อเราเมีย เราเมียเราย่างนำก้นรถไถ บัดนี้เฮาก็เลยลองมาเฮ็ดใส่เบิ่งนะคะ ลองมาเฮ็ดใส่เบิ่งว่ามันจะได้ผลจริงบ่ มันก็ได้ผลจริงอีหลีนะคะ นา20 ไร่เฮาเฮ็ดแล้ว เทิงไถนะคะ ไถแล้วก็หว่านแล้วก็มาคาดมันก็บ่ได้มีปัญหาหยังนะคะ มันใช้งานได้อีหลี นะ นี่ละตัวแรกที่จุดประกายความคิดให้เฮาต้องเฮ็ดรถนั่งขับ ที่สิไปใส่ในนาเจ้าของเพื่อเบากำลังของคนเฮานี่ มันเฒ่าไปหน้า บ่แม่นว่าสิหนุ่มไปหน้านะคะ ก็เลยไปทดลองใส่เบิ่งนะคะ มันก็ได้ผลจริงๆ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าติดตามกันใหม่นะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ดูจบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย